สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสริญเสริญนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Samsung นะครับตอนนี้เนี่ยผมเองเนี่ยได้ใช้เจ้าตัว Samsung Galaxy Note สาม นะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงตกใจว่าเฮ้ย Note สาม ตอนนี้เนี่ย Note นี่มันเลิกผลิตไปตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าผมเนี่ยมีการนำมันกลับมาใช้ทำไมถึงนำกลับมาใช้เพราะว่า คิดถึงนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมเองเนี่ยใช้ได้มาได้สักระยะหนึ่งนะครับแล้วเกิดปัญหานะครับพอจริงๆเนี่ยตัวนี้เก็บเข้ากรุไปตั้งนานแล้วนะครับพอเอากลับมาใช้จริงๆเนี่ยเจ้าตัวฝาหลังเก่าของเขาเนี่ยนะครับก็เกิดอาการแบบฝาหลังมาละลายอ่ะเข้าใจไหมโดยที่ผมก็เลยไปค้นหาตามอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ดูแล้วกันมันสามารถสั่งฝาหลังแล้วไม่ใช่ฝาหลังแค่เฉพาะสีของมันนะครับเราสามารถสั่งเป็นสีอื่นๆได้ด้วยจะสั่งเป็นสีชมพูสีครีมสีแดงสีแดงเข้มอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมเนี่ยชื่นชอบสีเหลืองอยู่แล้วก็เลยสั่งสีเหลืองมาลองใช้ดูแล้วมันสวยงามมากดูดิแล้วการผลิตของเขาเนี่ยการจับเนื้อหนงเนื้อหนังของเขาเนี่ยไม่ได้ต่างจากเจ้าตัวของแท้เลยนะครับตรงนี้นะครับข้อแรกเนี่ยก็คือข้อดีของมันเลยอันนี้คือข้อดีเลยนะครับก็คือเราสามารถแกะฝาหลังเปลี่ยนฝาหลังได้ตามใจชอบเลยนะครับส่วนข้อที่สองเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนิดนึงก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่คือแบตเตอรี่เดิมที่ผมใช้เนี่ยนะครับคือมันบวมฉึ่งเลย คือมันก็ไม่ได้บวมฉึ่งขนาดนั้นนะคือมันก็ยังใช้ได้นะพูดถึงนะแต่ว่าเวลาปิดฝาของมันเนี่ย พวกนี้ตัวนี้เวลาปิดฝาของมันนะครับพอใช้แบตแท้ของมันที่ใช้มาตั้งนานเนี่ยมันก็จะบวมใช่ไหมครับแล้วมันก็จะฝาหลังมันจะปิดไม่สนิทไงดังนั้นวิธีแก้ไขง่ายๆเลยเนี่ยผมก็มีการสั่งนะครับเจ้าตัว แบตเสริมแต่ว่าตอนนี้มันเป็นแบตเทียบหมดแล้วล่ะนะครับแต่ว่าคุณภาพเนี่ยค่อนข้างใช้ได้นะครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ชิป Snapdragon นะมันเป็นชิป Exynos นะครับดังนั้นเนี่ยไอ้แบตเตอรี่แบตเตอรี่ที่เขาใช้มาเนี่ยที่ทุกคนในวงรีวิวบอกว่าเฮ้ยแบตมันหลงแบตมันไหลเนี่ยมันไหลเพราะว่าชิปมันด้วยจากการใช้งานของมันเองนะครับไม่ได้ไหลจากตัวแบตเตอรี่ของมัน ก็คือง่ายๆถ้าเกิดว่าจะแก้ไขไอ้ปัญหาแบตหลงแบตไหลเนี่ยก็ซื้อแบตอันนี้ทิ้งไว้เยอะๆนะครับเพราะว่าเวลาใช้จนมันหมดแล้วเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนใหม่ได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องชาร์จเลยนะครับส่วนข้อที่สามเนี่ยก็คือในเรื่องของ ความชอบส่วนตัวจริงๆก็คือเจ้าตัวปากกงปากกานะครับปากกาเนี่ยโอ้โหมันใช้งานได้ดีมากๆแล้วสมมุติว่าเราใช้เขียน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 เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยขยับไปรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวโชว์ให้ดู ผมเองเนี่ยก็ใช้เจ้าตัว Samsung นะครับ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra Snapdragon นะครับตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้งานมันได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันรองรับการใช้ปากกา S Pen ด้วยนี่เห็นไหมดังนั้นไอ้เจ้าตัวปากกาตัวนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อปากกาเสริมของมันนะครับเราใช้เจ้าตัวปากกาเก่าๆของเจ้าตัวเนี่ย Note สอง Note สาม Note สี่ Note ห้าอะไรพวกนี้เราสามารถเอามาใช้กับเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra Snapdragon ได้ด้วย ส่วนข้อที่สี่เนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะทนไม้ทนมือมากๆผมไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะครับนี่ รอยเลยเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดทำตกมาเนี่ยไม่รู้กี่รอบแล้วเพราะว่าใช้มาตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กๆอ่ะมันก็ไม่เด็กมากนะก็เกือบเกือบสิบปีได้นะครับเนี่ยเห็นไหมดูลงดูรอยมันดิคือจะตกกี่รอบเนี่ยจะพังกี่รอบเนี่ยยังไงเนี่ยมันก็ยังฟื้นคืนชีพกลับมาได้เหมือนเดิมนะครับใช้งงใช้งานได้แบบปกติลื่นไหลเหมือนเดิมนะครับแล้วข้อต่อมาเนี่ยมันก็ประจวบเหมาะมากๆน้ำหนักของมันเนี่ยเบามากๆแล้วมือถือสมัยนี้ทุกคนเข้าใจใช่ไหมคือโอ้โหจะสองจะสามร้อยกรัมแล้วคิดดูดิแล้วช่วงนี้มือถือฝาพับมาแรงมากนะครับแล้วมือถือฝาพับเนี่ยมันก็มาพร้อมกับน้ำหนักที่ เยอะอะอย่างอย่างต่ำๆนี่ก็สองร้อยห้าสิบกรัมแล้วอะตัวนี้เนี่ยคือมือถือรุ่นเก่าๆแล้วกันนะครับมันเป็นมือถือแบบ แกะนู่นแกะนี่ได้อะดังนั้นเนี่ยไอ้ความบงความเบาของมันเนี่ยเป็นจุดเด่นของเขาเลยจริงๆนะครับแล้วข้อต่อมาเนี่ยไม่พูดไม่ได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยมือถือสมาร์ทโฟนตอนนี้มันแทบจะไม่มีแล้วขอให้เอากลับมาหน่อยก็ดีนะครับก็คือเจ้าตัวนี้ ไอ อาร์ Blaster นะครับตัว ไอ อาร์ Blaster เนี่ยก็คือเวลาที่เราเนี่ยทำรีโมทรีโมทแอร์หายหรือว่าหารีโมททีวีไม่เจอเนี่ยเราก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยบวกกับแอปพลิเคชันในนี้ในนี้มันมีให้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะใช้แอปพลิเคชันนอกอย่างเจ้าตัวของพวก Xiaomi หรือว่าของ Huawei เนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับเราสามารถโหลดตัวนั้นมาแล้วก็ใช้กับในการเปิดทีวีเปิดพัดลมเปิดแอร์เปิดกล่องทีวีดิจิตอลเนี่ยสามารถทำได้หมดเลยนะครับและข้อสุดท้ายนะครับที่ รักมากจริงๆนะครับมันใช้กับ หูฟังของผมได้ทั้งหมดนะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับคือรูหูฟัง สามจุดห้า นั่นเอง พูดง่ายๆเลยเนี่ยดูดิคือผมมีไว้แถวบ้านใกล้ๆบ้านใกล้ๆห้องนอนทุกห้อง เป็นแจ็คหูฟัง สามจุดห้า ทั้งหมดนะครับแล้วเวลาจะหยิบเจ้าตัวนี้เนี่ยมาฟังเพลงเนี่ยมันก็ไม่ทำให้เราผิดหวังนะครับไม่ต้องมานั่งหาไอ้พวก Type ทรงหูฟัง Type C มานั่งใช้งาน แต่พูดถึงข้อดีอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้นะครับ ข้อเสียของมันเนี่ยจากการใช้งานมือถือรุ่นเก่าๆแบบนี้เนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะครับข้อแรกเลยเนี่ย สามจี สามจี คือตัวนี้เนี่ยมันดันไม่รองรับ สี่จี นะครับมันจะมีโมเดลที่มารองรับ สี่จี ก็มีแต่ว่าตัวในไทยเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นรหัส เอ็น เก้าร้อย นะครับ มันจะรองรับแค่ สามจี เท่านั้นเองถามว่าไวไหมอ่ะคือ คือมันไม่ถูกใจแบบคนที่ใช้ ห้าจี หรือว่า สี่จี แอล ที อี มาอยู่แล้วนะครับแต่ใช้งานขั้นพื้นฐานเนี่ยถามว่าสบายๆดีกว่านะครับและข้อต่อมาเนี่ยก็คือเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่อย่างที่ผมบอก แบตเตอรี่ ถ้าเกิดว่าซื้อไว้เยอะๆเนี่ยไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะซื้อแค่อันเดียวแล้ว expect ว่าจะอยู่ได้ทั้งวันเนี่ย คือถ้าแทบไม่ถ้าไม่ค่อยได้ใช้งานมันเนี่ย standby time ของมันเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าเมื่อเราเนี่ย เปิดจอใช้งงใช้งานนู่นนี่นู่นนี่นู่นนี่เนี่ยคือบอกเลยว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันไหลเร็วมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีแบต spare ไว้อีกสักก้อนหนึ่งหรือว่า สอง ก้อนเนี่ย ชีวิตเนี่ยมันสบายมากนะครับ ก็เลยบวกกับข้อเสียข้อที่สามนะครับ คือตอนช่วงนี้เนี่ยช่วงนี้เนี่ยคือมันมีแต่ชิป Exynos เข้ามาขายในไทยนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นชิป Exynos ถามว่าร้อนไหมเนี่ยคือมันเป็นชิปเก่านะมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้น แต่ว่ามันทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมันไหลเร็วมากหมดเร็วมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอ ปีปีนี้เลยดีกว่านะครับ ก็คือคนไทยเนี่ยเริ่มได้ใช้ Snapdragon เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก เหลือข้อเสียนะครับอีก สอง ข้อเดี๋ยวโชว์ให้ดูจะๆเลยนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวนะจ๊ะคือเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับมัน ให้ดูตัว about phone เลยนะครับ ซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับ เราต้องการจะอัปเดต อ่าโอเค มันต้องการให้เราอัปเดตใช่ไหมพอเราอัพปุ๊บ นี่ ให้เวลามันแป๊บหนึ่งเนี่ยเห็นไหมมันจะบอกว่าคุณเนี่ยอัปเดตเป็น generation สูงสุดแล้วนะครับ คือมันไม่มีคือมันตัดการอัปเดตของเราไปแล้ว แต่ก็เข้าใจนะมือถือนี่มันก็เกือบ สิบ ปีแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นปัญหาสำหรับคนที่เฮ้ยอยากจะใช้ตัวนี้ได้ยาวๆหรือเปล่าเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเหมือนใช้แบบ เอาไว้แก้เบื่อดีกว่านะครับ มันไม่ได้เหมาะที่จะแบบเหมือนกับมาใช้เป็นจริงจังเป็นตัวหลัก ปิดท้ายข้อสุดท้ายนะครับ เรื่องนี้เนี่ยสำคัญมากที่สุดแล้วนะครับ ก็คือตัว Type C นะครับ ไม่ตัวนี้เนี่ยไม่มีการ Type C ก็เข้าใจนะไอ้พวก Type C Charger หูฟัง Type C เนี่ยจะใช้กันร่วมกับตัวนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็น Micro ยู เอส บี นะครับ เวลาจะชาร์จเนี่ยคือผมเชื่อว่าทุกบ้านเนี่ยก็คงมีเจ้าตัวสาย charger เนี่ย Micro ยู เอส บี กันพอสมควรนะครับ ก็ต้องใช้เจ้าตัวนี้แล้วชาร์จ โคตรช้าต้องบอกเลยโคตรโคตรช้านะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับแบตเตอรี่ด้วยนะครับ มันเกี่ยวกับเจ้าตัวการชาร์จของแม้ว่าผมจะใช้ไอ้หัวชาร์จเร็วหรือว่าสายชาร์จเร็วอะไรก็ตามเนี่ย ชาร์จเนี่ยโคตรโคตรช้านะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดเสียหลักๆเลยเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยทุกคนคิดว่าเจ้าตัว Samsung Galaxy Note สาม เนี่ยยังน่าเล่นไหมนะครับโหแต่เห็นสีนี่มันแซบขนาดไหนคิดดูดินะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเอามาลองเปรียบเทียบนะครับ การใช้ S Pen คู่กับเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ดูว่าแตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดของผมถ้าเกิดว่าชอบก็ อย่าลืมแล้วก็แชร์นะครับ subscribe แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้เสริร์นะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ แชร์ subscribe.